ต้องแจ้งความหรือว่าเดี๋ยวคงไป ไปที่สถานีตำรวจแป๊บเดียว เดี๋ยวพาดูปะเราไปทัวร์เล่นกัน ผมจะบอกให้ว่าเป็นอะไรที่ที่ไม่ตื่นเต้นหรอกแต่ว่าก็คือว่าแอบน่าเสียดายของบางอย่างที่แบบเราเราสะสมเป็นสิบปีนะ วันนี้ก็ถึงเวลาที่มัน มันหายไปแล้ว ก็เดี๋ยว พาไปดู เล่นกัน เก็บไว้เป็น ความทรงจำที่ดีแล้วกัน เนื่องด้วยวันนี้วันอะไรด้วยผมไม่รู้ว่าขโมยน่าจะเข้าบ้านตั้งแต่วันไหนไม่ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าความตลกก็คือเพิ่งคุยกับน้องๆเองว่าจะมาแบบ จะมาเอาของ ที่ที่เหลือแบบว่ากลับไป ทำรีวิว ไม่ต้องทำแล้วตอนนี้หมดเกลี้ยง อันนี้หมดของแท้นะครับ หมดหมดแบบหมดหมดหมดเกลี้ยงเลย ใช่ใช่ซอยนี้ดึกๆมันจะเปลี่ยวหน่อย หลังโชคชัยสี่ อืม ไปรีวิวสิบนาทีขำๆแล้วก็ bye bye กันเดี๋ยวผมไปทำธุระนู่นนี่ก่อนพรุ่งนี้ก็ต้องไปเช้าน่าเสียดายของ ผมเสียดายอะไรนะถ้าเสียดายสุดๆเป็นพวกเอ่อ ไวโอลินอายุแบบ หลายร้อยปี แล้วก็หลายร้อยตัว bye bye ต่อจากนี้เรียกผมนักสะสมไวโอลินไม่ได้แล้ว กล้อง บ้านนี้เนี่ยอืม ตลกดิ หายเยอะครับของรอบนี้หายเป็นเป็นเป็นน่าจะเป็นเป็นพันชิ้นอยู่ครับ หายเยอะมากๆไวโอลินผม ไวโอลินเชลโลดับเบิลเบสตัวเป็นร้อยปี ไปหมดเลยแต่ว่ามันมีของเก่าๆน่าเสียดายกว่านั้นหน่อย จะพาทัวร์เล่นกันนี่ก็เป็น feel feel เข้าบ้าน ครั้งแรกนะแล้วก็งงเมื่อวานก็คือประมาณว่า เมื่อเช้าแม่พิมพ์มาว่าคุณป้าข้างบ้านบอกว่าประตูมันเปิดตกล่องเราก็เอ๊ะมันตกล่องอะไร นี่ครับพาดูห้องแรกเลยผมว่าเขาน่าจะเข้ามาทางไอ้เนี่ยไอ้กระจกเนี่ยนะ ห้องเนี่ยผมน้องๆดนตรีเพิ่งมาล่าสุดนะครับเราบอกว่าจะเอามาเอาเครื่องดนตรีนี่ไปของแท้ ไม่เอาเก้าอี้ไปด้วยอ่ะแอร์แอร์ด้วย แต่ของก็เต็มเลย ตลกดีนี่น่าจะเข้าทางเนี่ย พาทัวร์พาทัวร์ประมาณว่า เป็นครั้งครั้งสุดท้ายที่ผมจะไลฟ์ที่บ้านนี้แล้วแหละเนื่องจากว่าตอนแรกก็กะจะมา กะจะมาทำ อะไรนะกะจะมาเอาของอยู่แต่ว่าก็ เนี่ยเป็นความเหลวไหลของผมเองที่ ที่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ไอ้นี่มันสักที เกลี้ยงเลยนะครับรอบนี้ รีวิวเอ่ออะไรนะโจรขึ้นบ้านอีกทีของแท้ <laughs> ดูดิความ ความไม่นี่ ว้าว แอร์ด้วยนะครับตลกโอ้ผมมีอ่า ตัวนี้ตัวเลยเน่าเลยของตายไปเลย <laughs> เดี๋ยวพาดู ว้าว เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะครับมาแล้วก็ แวะดูนี่ <laughs> รีวิวไปพร้อมกันนี่ผมเสียดายห้องนี้ห้องนี้คือคือจริงๆมีแบบอ่าอะไรนะ กีตาร์มันจะวางนี่นะแล้วก็พวกของ ดูมันถอดองค์แอร์ไปหมดทุกอย่าง ไลฟ์สุดท้ายสำหรับบ้านนี้แล้วอืม ต้องต้องยิ่งกว่ารถมาขนนะผมว่าน่าจะต้องแบบ เอาอะไรนะ มาเป็น รถใหญ่ให้ดู feel ไวโอลินผมเนี่ยน่าเสียดาย นี่เป็นห้องที่เก็บไวโอลินผม เดี๋ยวพาดูเล่นดีกว่า นี่ จริงๆเป็นแบบชั้น วางไวโอลิน ไปหมดเลย <laughs> เกียง <laughs> ไหนวันนี้ใครไปทำอะไรมาบ้าง